ไม้ดอกส่วนใหญ่เป็นไม้แดดนะคะ ไม้ดอกเมื่ออยู่กลางแดดก็จะให้ดอกที่มีสีสวยค่ะ พวงครามนี้อยู่ริมรั้ว ออกดอกชูช่อไสวทำให้เราต้องหันมองทุกครั้งที่เดินผ่าน เล็บมือนางกอนี้ก็อยู่ใกล้กับพวงครามนะคะ ไม้เลื้อยดอกเป็นช่อมีกลิ่นหอม มาลัยทองไม้เลื้อยห้อยระย้า เหมือนม่านมาลัย มองและสวยงามนะคะ เหลืองชัชวาลเป็นไม้เลื้อยที่เติบโตได้เร็ว เป็นไม้ชอบแดดมากๆ หากอยู่ที่ร่มจะมีใบดก พวงชมพูเป็นไม้เลื้อยโตเร็ว ดอกเป็นสีชมพู ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด บางครั้งจะเกิดขึ้นมาเอง เพราะเมล็ดจะติดไปกับสัตว์ที่มากินเมล็ดพวงชมพูเป็นอาหาร
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ไม้ดอกมีมากมายให้เราได้เลือกชมค่ะ วันนี้ย่านำไม้ดอกที่เป็นไม้เลื้อยมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะไม้ดอกเหล่านี้โตได้เร็ว ปลูกอยู่ที่บริเวณบ้าน ต้องตัดแต่งกิ่งออกบ่อยๆ หากเราไม่ตัดแต่งกิ่งออก เขาก็จะโตไปเรื่อยๆ โดยไร้ทิศทางค่ะ พวงครามปลูกอยู่ที่ซุ้มประตูทางข้างโรงรถหลังบ้านนะคะ ค่อนข้างมีอิสระ เพราะว่าไม่ได้ทำซุ้มให้ค่ะ แค่ตัดแต่งกิ่งที่อ่อนๆ ให้กิ่งเขาแข็งขึ้น เขาก็ออกชูช่อไสว พวงครามขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ด การปักชำกิ่ง และการตอนกิ่ง หากเราต้องการให้ได้ต้นพวงครามเล็กๆ ที่มีดอกดก ก็ต้องเลือกการตอนกิ่ง โดยเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ ต้นเล็บมือนาง จะมีกลิ่นหอมเย็นๆ ในช่วงเย็นจะหอมรุนแรงมากค่ะ บางครั้งเราไม่สังเกตนะคะ กลิ่นหอมก็จะโชยมาแล้ว จนเราต้องหันไปหาว่ากลิ่นหอมนี้โชยมาจากไหน การขยายพันธุ์เล็บมือนาง โดยการเพาะเมล็ด หรือการปักชำกิ่ง และการตอนกิ่ง เช่นเดียวกันนะคะ หากต้องการให้ต้นเล็บมือนาง ต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่ ออกดอกเร็วๆ ก็ต้องเลือกกิ่งตอนที่เจริญเติบโตแข็งแรง พร้อมที่จะออกดอก ต้นเล็บมือนางชอบดินร่วนปนทราย ชอบพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะ หมั่นเติมปุ๋ยคอกให้เดือนละครั้ง ก็จะทำให้ต้นเล็บมือนางอุดมสมบูรณ์และออกดอกดกได้ตลอดทั้งปีค่ะ มาลัยทองเป็นไม้เถาเลื้อยที่เติบโตได้อย่างอิสระนะคะ คือเลื้อยไปเรื่อยๆ หากเราไม่จัดทิศทางให้ เขาก็จะเลื้อยไปอย่างอิสระค่ะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง เลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่มีสภาพแข็งแรงและโตเต็มที่นะคะ อย่าเลือกกิ่งอ่อนเกินไป เพราะหากกิ่งอ่อนเกินไป เวลานำไปปักชำจะไม่ค่อยติดรากค่ะ เหลืองชัชวาลเป็นไม้เลื้อยที่ไต่กำแพงได้ดี สามารถไต่คลุมกำแพงหรือไต่คลุมต้นไม้อื่น เพราะเขาจะเลื้อยไปอย่างอิสระค่ะ ออกดอกได้ทั้งปี เมื่อต้นมีอายุประมาณ สาม ปีขึ้นไปจะออกดอกบานสะพรั่งทั้งต้นเลยนะคะ เมื่อต้นอ่อนอยู่อาจจะออกดอกเป็นส่วนๆหรือเป็นหย่อมๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีดอกสีเหลืองตัดกับใบสีเขียวเข้ม เป็นไม้เลื้อยที่มีใบแน่นตลอดทั้งปีค่ะ พวงชมพูเป็นไม้เลื้อยที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ พวงชมพูเป็นไม้ชอบแดด และชอบเลื้อยไปหาแสงแดดค่ะ หากเราปลูกเขาไว้ที่ร่ม เมื่อเขาแตกยอดใหม่ ยอดก็จะเลื้อยไปหาแดด ดอกพวงชมพูจะเป็นสีชมพูเข้มเมื่อเราใส่ปุ๋ยคอกให้อย่างสม่ำเสมอ ไม้เลื้อยที่มีสีสันต่างๆกันนะคะ มีดอกที่สวยงาม ต่างก็มีกลิ่นหอมในตัวเอง เมื่อเราปลูกเลี้ยงไว้เวลาออกดอก กลิ่นก็จะหอมตลบอบอวน สร้างบรรยากาศที่ดีค่ะ ในกรณีที่คนในบ้านไม่เป็นภูมิแพ้นะคะ หากคนในบ้านเป็นภูมิแพ้ ไม้ที่มีดอกหอม ก็ต้องหลีกเลี่ยงการปลูกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม้ดอกหอมเหล่านี้หากต้องการให้ออกดอกตลอดทั้งปี ควรใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะปุ๋ยคอก อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อบำรุงดินให้มีอินทรีย์วัตถุสูง ยิ่งเราใส่ปุ๋ยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน เวลาเขาออกดอก ดอกจะมีสีสดค่ะ ดอกจะดกและร่วงช้า ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย